นี่ก็คือ สำรับติ่ง สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการ มื้อนี้ รีแอค พี่ฟ้าครับ
พี่จ้ะ
พี่ปีต้า
เอาอันนี้แปลกแปลกทำไมวันนี้พี่ไม่พูด อ่ะวันนี้นะคะเรามากับ React เป็น Official Trailer อีกแล้ว
รัวปะ
สำหรับติ่ง React Official Trailer หนึ่งล้านเรื่อง
คู่ที่เรารอทั้งนั้นน่ะ
มันต้องใช้คำว่ารอคอยมาอย่างยาวนานตั้งแต่ค่ายเก่าของเขาจนค่ายปัจจุบัน
เออ
รู้ยัง รู้หรือยังว่าคู่ไหน
เฮ้ย
มีลูกที่ถือบรอกโคลี
ฮะ
หัวเป็นซาลาเปา
ฮะ
หน้าวินวีนหน่อย
เออ
ถ้าใครคิดหน้าวินวีนไม่ออกดูอินนี่ไว้ เออ นั่นก็คือบุญเปรมกับซีรีส์เรื่อง Revamp มาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้วพี่จ๋า
สิ้นสุดกัน
ซีรีส์ที่ที่ที่ทุกคนอยากได้
ใช่
มาแล้วรอกันแบบ
ร
รอมาตั้งแต่วาบีอะรอแบบ
มันเป็นหลักปีนะทุกคน
มันหลายปี
สองตัวด้วยซ้ำเออ
pilot สองตัวและ trailer อีกตัวหนึ่งเป็นสาม
มาแล้ว
กลับมาแบบมีเขี้ยวอ่ะ
เอ้ยอ่ะอืม
มาดูเลือดกระดอกพี่
เอ้ยเอ้ยพี่พูดอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาไปดูไป
ไม่เชื่อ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 
ไม่เชื่อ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 
เหมือนไม่เคยดูมาก่อนเหมือนไม่เคยดูมาก่อน
ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
เฮ้ยก็ไม่รู้ก็ก็เดี๋ยวไปลองดูกันเนี่ย
เพราะตัว pilot มัน
อะไร
ก็น่าดูแล้ว
อ่ะ
แต่อยากรู้ว่าเขาจะปรับอะไรบ้าง
โอเคไปดูจ้ะ
ข้าข้าขอจองจำเจ้า ลามินโซและโซโลเอล
ลามิน
จากนี้ เจ้าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว และไร้ซึ่งพลัง
อุ้ยอุ้ยหนู
อะไรจะมาแล้ว
จำชื่อของฉันไว้นะ ชื่อของฉันคือ
คือ
รามิน
รามิน กัดคอ
เจ็บโอ้ย
คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงออกมาจากภาพวาดนั้นได้
จริง
ชอบฟันมากบอกแล้วเที่ยวกุดจริง
พ่อก็บอกเจ้าไปแล้วไง ว่าข้าเป็นแวมไพร์
คุณก็ติงตองนี่เหมือนกันนะ
ขอบคุณนะครับคุณปันที่ช่วยปลดปล่อยในฐานะเป็นอิสระ
สมมติว่าพวกคุณเป็นแวมไพร์จริงๆ แล้วพวกคุณพาผมมาที่นี่ทำไม
ทุกพิธีกรรมของแวมไพร์ ต้องใช้เลือดของมนุษย์ เพราะฉะนั้น เราคงต้องใช้เลือดของคุณปัน
ผมติดต่อพี่ปันไม่ได้อะผมก็เลยตามมาหาพี่ที่นี่
แบมือให้หมอหน่อยดิป้อง
คุณหมอรู้ชื่อผมได้ไง
กูบอกแล้วมันมีเคมี
เรียบร้อยแล้วหรอ
ฉันไม่สนว่าผู้นำของเราจะคิดยังไง
มาแล้ว
ฉันจะไม่ยอมโดนทำร้ายอีกฝ่ายเดียว
เออจัดการลูก อ้าวเป็นตัวโกปะอ๋อเอ้ยเฮ้ย
พวกแกสินะนักล่ามือสังหารที่ตามสังหารพี่น้องข้า
แม่คิน
โอ้โอ้เอ้ย
เหล่า hunter จะไม่ยอม
อ๋อ
แวมไพร์ของพวกมันจะหมดสิ้นไป
อ๋อบาร์โค้ดเป็น hunter เฮ้ยเอา
ทิ้งเกตอะ
ไม่รู้มันไม่ทัน
กูเตือนความจำหน่อยปันว่าคืนนั้นอ่ะพวกมันทำอะไรไว้บ้าง
คุณกลับไปเถอะคุณรามิน ระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ เป็นไปไม่ได้หรอก
นายก็รู้นี่ ว่าพลังของฉันมันไม่ได้ทำอันตรายอะไรเลย
แต่คุณเป็นแวมไพร์ไง
แล้ว
คุณเป็นอมตะ คุณจะไปเข้าใจอะไร
เพลงดีอ่ะ
เวียนที่สวยมาก
จริงไม่เหมือนไทยเลย
ทำสิ่งที่นายต้องทำเถอะปัน ฆ่าฉันซะ
ผมทำไม่ได้ คุณรามินผมฆ่าคุณไม่ได้จริง
เอ้า
คุณรามิน
ยิงโดนหัวใจ
การที่มีหัวใจที่เต้นอยู่อ่ะ มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะปัน
น้ำ
ฉันรักนายนะปัน
น้ำ
ฉันรักนายนะปัน
รามิน
รามิน เหมือนกูอยู่ข้ามฟ้าเคียงเธอเลยตอนนี้
แล้วเราจะได้เจออีกไหม
เราจะได้เจอกัน
ทำอะไรกันมาเนี่ย
ออกกำลังกาย
ลา
หายใจแรงจัง
วิดพื้นมามีจำได้ตัวที่เป็นตัวไพลอตเนี่ย มันอีก feel นึงเลยนะเว้ย
ใช่
ใช่คนเหมือนคนละเรื่องเดียวกัน
แกเดี๋ยวนะ นี่เขาเปลี่ยนบทหรือเขาเปลี่ยนอะไรปะเนี่ย
ไม่หรือเขาเอาส่วนที่เรายังไม่เคยเห็นมาให้เราดู
คือเอางี้
มันครบรสมากขึ้น
คือเอางี้ แวมไพร์เขี้ยวกุด
อืมน่ารัก
เขาน่าจะอพยพมา เขี้ยวกุดเขาหนีไงเขาหนี
อืม
ไม่เขาโดนจองจำเขาโดนขัง คนที่ขังน่าจะเป็น hunter ที่แบบว่าแบบ
บาร์โค้ด
ไม่รู้ว่าใช่บาร์โค้ดไหมอาจจะเป็นบรรพบุรุษ
อืม
หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนโดนขังไว้ในรูปภาพ
อืม
แล้วน้องดันไปทำเลือดเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ให้เขาได้โดนปลดปล่อย
ใช่
ออกมาเป็นตัวเป็นตน ทะลุรูปปรึ้งออกมา
หล่อ
เพราะว่าจริงๆสะกดเขาไว้ในรูป
อ่า
อืมแบบที่สถานที่จริงๆอะมันคือในรูปอาจจะเป็นมิติหนึ่งที่แบบว่า hunter มีวิธีของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกักขังแวมไพร์เพราะว่าแวมไพร์ตัวนี้อาจจะฆ่าไม่ตาย
อืม
ก็เลยต้องใช้วิธีแบบว่ากักขังเอา
กักขังจองจำ
เออแล้วน้องก็ดันดวงดี ไป
ดวงจะมีแฟน
ดวงมันจะได้อะไรอ่ะ เออแต่ก็รู้สึกว่ามันดู comedy ขึ้น
ใช่
จากตัวแวมไพร์
มีความน่ารักขึ้นแบบ มันมีจังหวะที่ไม่ได้เครียดเครียดเครียดอย่างเดียว
แล้วก็รู้สึกว่ามันได้หลักอารมณ์สุดๆ
อืม
นักแสดงมากหน้าหลายตา
ใช่
ฉันบอกแล้วว่าอ่านมาการแสดง
คืองี้นะ
ฉันเห็นเคมีตั้งแต่น้องเต้นด้วยกัน
อ่านแต้มดิ
อ่านแต้มดิวะ
อ่านแต้มดิวะ
หรือแกอยู่แต้มอ่าน
เปล่าแค่ถามเฉยๆว่าเฮ้ย
เปล่าสรุปเปิดมาปึ้งแต้มอ่าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือมันอยู่ที่เราดูอยู่แล้ว
ใช่
เหมือนที่พูดมาตลอดว่าจะอยู่อะไรก็ได้
ใช่
ที่ใจชอบแล้วกัน
ใช่
อ่ะก็นั่นแหละเนื้อเรื่องดูดูเป็นใน way ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
เราไม่ได้คิดว่า mood มันจะมา mood นี้อะ
ใช่
เพราะว่าตอนแรกอะตัว pilot เขาอะมันซีเรียสนิดนึง
อืม
แล้วพระเอกดูนิ่งกว่านี้ แล้วนายเอกของเราเนี่ยก็คือน้องเปรมอะนะน้องเปรมดูดูแบบเขาเรียกว่าเขาจะพูดว่าไงดูอ่อนต่อโลกกว่านี้
innocent กว่านี้
แล้วตัวพระเอกดูมีอำนาจมากกว่านี้ อันนี้ดูเป็นคนละม้วนอะ
เออ
มันดูเป็นคนละม้วนอะอันนี้ดูหนีหัวซุกหัวซุน อันนี้ดูหนี
ใช่
อันนี้อันนี้แล้วดูดูคุม ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเขาเปลี่ยนเขาปรับเนื้อเรื่องไหมหรือว่าเป็นอีกอีกเหมือนอีกอีกอีก frame หนึ่งที่แบบ
อีกแบบ
หรือเปล่าไม่รู้ เออ แต่รู้สึกว่า
สนุกดี
ก็สนุกก็สนุกดีเป็นโรแมนติกมากขึ้น
ใช่
romantic comedy
แต่ว้าวมาก่อน
จริง
รู้สึกว่า
โคตรหล่อ
คือตอนแรกเราคิดอยู่แหละว่า เอ๊ะมาเนี่ยเป็นแวมไพร์ต้องหล่อมากแน่
ปึ้ง แล้วเป็นแวมไพร์ฝั่ง
เป็นฝั่งร้าย
ฝั่งร้ายด้วย
เป็นคนร้าย
เอ๊ะแวมไพร์นี่มันจะมีแวมไพร์ตระกูลอื่นมาเอา
มีอะไรมาหยุดเขาอย่างเงี้ยหรอ
เฮ้ย
เออ
บ้า อาจจะเป็น hunter ก็ได้
เฮ้ยหรือเปล่าคุณบินหรือเปล่า
เป็นไอ้นี่ฮะอะไร
เป็นวิศวะ
ฮะไปเรื่อย
ใช่ละ
เออ แต่ก็นั่นแหละมันได้อีก mood หนึ่งแต่จริง ๆ อ่ะแอบชอบตัวแรก
ใช่นี่
หมายถึงฉันส่วนตัว ส่วนตัวแอบ
ดูโรแมนติก
ส่วนตัวแอบชอบตัว pilot มากกว่าแต่ก็นั่นแหละไม่รู้ว่ามันจะมีตัว
อืม
pilot ในเรื่องด้วยไหม
อื
หมายถึงว่า mood ของ pilot อะ มันจะมา
เคร่งขรึมอะ
มันจะมาด้วยไหม เพราะว่าตัวแวมไพร์ใน pilot มันแบบ มันเป็น way ที่เรารู้สึกแบบว่าเอออยากเห็น feel นี้ อยากเห็น feel แบบเขาแบบนิ่ง
อืม
สงบใจเย็นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูเป็นแวมไพร์ไม่ไร้หัวใจดี แต่เป็นหัวใจที่รักแค่เธออะ
อันนี้ไอ้น้องดูไม่ค่อยกลัวเลย
อันนี้ดูเออดูดูไม่ค่อยกลัว แล้วก็แบบ
ดูสงสัยมาได้ไง
ดูสู้อะ ดูเป็นคนสู้คนน่ะทั้งที่เขาก็บอกว่าฉันเป็นแวมไพร์นะ
แวมไพร์กูเป็นเขี้ยวกุดไง
มันไม่กูด
กูดอยู่เมื่อกี้
ใช่
มันแค่ไม่แหลมก็เหมือนเรื่องอื่นเฉยๆเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไร
ไม่ได้เอาไว้กัดน้อง
ไม่ไม่ให้ให้รู้ว่าเป็นแวมไพร์
อ๋อ
ไม่มาก อ่าแต่ก็ต้องลุ้นกันเออ
ก็ต้องลุ้นกันว่าว่าตัวเต็มมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช
จริง
เออก็ถือ่ว่าก็ถือว่าได้อีกมูดนึงแล้วก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่
ในความรู้สึกก็รู้สึกว่าสนุกดี
อืม
เพราะว่า part หลังๆของตัว trailer ก็มีแบบ
ดูดราม่าดู
ความเคร่งขรึมอยู่
ดูดราม่าเลยอืม
เจ็บสมถาแวมไพร์อยู่
เออ
เออ
ก็นั่นแหละ
แต่ว่าช่วงแรกๆที่เจอกันก็เขาเขาคงอยากจะให้เราเหมือนโชว์ด้านน่ารักน่ารักให้คนดูได้เห็น
เห็นมูดอื่นๆ
อ่า
ว่า เออว่ามันแบบ ไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันตลกด้วยไง
ใช
อื
อ่
่
ม
าอ่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะก็คือมาทุกวันเสาร์
ใช่
อืม
เออสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ห้าแล้วก็ย้อนหลังได้ที่ไอชีอีแอปดีแอปเดิม
อืม
ซีรีส์ จี เอ็ม ย้อนไอชีอีเยอะมาก
อืม
จริง
แบบแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยแต่จริงๆแอบลุ้นนะคือก่อนหน้านี้คุณสิวัตรเนี่ยเวลามาจับจีมเนี่ยคนจะไม่ค่อยดราม่า
ว่า ใช
อ๋อใช่
แต่นี่เป็นบุญเป่รมไง
เป็นเป็นเอางี้เป็นบุตรเปรมที่คุ้นคุ้นคุ้นมือมันคุ้นเคยมัน
คือมันเข้ามือ เออ คือจริงๆชอบดราม่าได้เลยดราดราม่าได้เลยพี่นิว
อืม แหมไม่ฉันได้กลิ่นดราม่านะ
มันมาไหลเยอะอยู่
จังหวะจับสร้อยสีแดง เออนั่นแหละอุ้ย
เฮ้ยอะไร
ดูเหมือนจะต้องจากกันน่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ
เฮ้ยมันก็ต้องจากกันหน่อยดีพี่
เออก็มันเป็นแวมไพร์กับคนมันจะรักได้ยังไงนี่มาบอกอยู่
เออแต่เขาชื่อ Undead Story นะ
เออแปลว่า
น้องเปรมไม่ตายไง
เออเออเพราะว่าโดนเขากัดแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันจบ
ฮะ อุ้ยลูกโดนกัดด้วยนะจริงๆอ่ะ
สรุปเป็นเป็น undead
อ่ะจบ
เปรมเป็น hunter
เอ้ยคิว อย่าเพิ่งตายค่ะแวมไพร์ไม่ตายเพราะปืนยิงเนาะ
อ่ะ
อ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะวันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะมาเสริมก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้ะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย